ไม่ทราบว่าใครเป็นกันบ้างไหมคะ เวลาจะทำอาหารเนี่ยคิดชื่อเมนูไม่ออก หรือว่าไม่รู้จะทำอะไรดีทำอาหารไม่ค่อยเก่ง เวลาจะทำอาหารทั้งทีเนี่ยโอ้โห ต้องเตรียมอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบเยอะแยะไปหมด สวัสดีค่ะ แม่กิ่ง ABK กับรายการ Mommy รีวิวค่ะ วันนี้นะคะแม่กิ่งเนี่ยจะมาชวนแม่ๆทุกท่านเข้าครัวกันค่ะ เราจะมาทำเมนูง่ายๆ แต่รสชาติอร่อยถูกปากแน่นอน นี่เลยค่ะ พระเอกของจานนี้โออิชิซอสเทริยากิใช่ค่ะ เครื่องปรุงของเรานะคะ ง่ายๆ ขวดเดียวอยู่ด้วยโออิชิซอสขวดนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะแม่กิ่งก็จะมาชวนทำเมนูตอร์ติยาโรแซลมอนเทริยากิค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าโออิชิซอสเทริยากิมีรสชาติแบบสไตล์ญี่ปุ่นแท้ แน่นอนว่าสามารถนำไปทำอาหารญี่ปุ่นก็อร่อยแบบต้นตำรับ แต่แม่กิ่งนะคะได้ค้นพบว่าโออิชิซอสเทริยากิเขาสามารถทำอาหารได้เยอะแยะมากมาย แถมอร่อยอีกด้วย อย่างวันนี้นะคะเป็นอาหารฟิวชั่นโดยการนำแป้งตอร์ติยาจากสเปน มาผสมผสานกับแซลมอนเทริยากิสไตล์ญี่ปุ่น ขอบอกว่าเมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แถมยังสร้างสรรค์สุดๆไปเลย วัตถุดิบของวันนี้ก็คือ เรามาเริ่มกันด้วยการหั่นแซลมอนเลยนะคะ เราก็หั่นแซลมอนให้เป็นชิ้นนะคะ ขนาดพอดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำโออิชิซอสเทริยากิขวดนี้เลยค่ะ มาผสมกับน้ำเปล่าเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอร์ติยาโรแซลมอนเทริยากิสำหรับตัวแม่กิ่งเองนะคะ ไม่ค่อยถนัดทำอาหารเท่าไหร่ ก็สามารถทำเมนูง่ายๆแบบนี้ได้ ให้การทานอาหารที่บ้านไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพราะโออิชิซอสรสชาติดีเหมือนต้นตำรับ โออิชินะคะเขามีด้วยกันทั้งหมด 3 รสชาตินั่นเองค่ะ นอกจากเทริยากิแล้วนะคะ ก็จะมีซอสโชยุ แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ยากิแซ่บๆ โออิชิซอสรสชาติไหนก็อร่อย แค่มีซอสรสชาติอร่อยกลมกล่อม ก็ทำให้การเข้าครัวและรังสรรค์เมนูไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ไว้คลิปหน้าแม่กิ่งจะมาลองทำเมนูอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์นี้เลยค่ะ โออิชิ